ไก่ม้วนลุยสวนครับคุณผู้ชมเราต้องม้วนอย่างนี้เลยนะครับแล่กันแบบนี้เลยนะครับ
เราก็จะได้ อกไก่นิ่มๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ไก่ของยายจะเป็นแบบนี้นะคะ
ราดซอสด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันวันฝนตกแล้วนะครับวันนี้ฝนตกคุณผู้ชม
ค่ะ ฝนตกมากเลยวันนี้ทั้งคืนเลยนะคะ
แล้วก็ข่าวดี
ใช่
หมอนัดผมละ นี่ให้คุณผู้ชมดู
<laughs>
อันนี้ดีกว่าดูบรรยากาศฝนตกนี่แม่พาคุณผู้ชมดู
ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะฝนตกกำลังตกเลยนะคะ
นี่ปอแป๊ะปอแป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม แม่ชอบไหมบรรยากาศที่เนี่ย
ชอบ มันเย็นๆหน่อยได้ไม่ร้อนไม่งั้นยายเดินทั้งเหงื่อท่วมทั้งวันนะคะ
ผมพา
แล้ววันนี้ วันฝนตกคุณยายก็ทำเมนูอร่อยอร่อยให้ลูกกินนะคะวันนี้ มา
มาดูเมนูเราดีกว่าครับอกไก่
ค่ะวันนี้มีอกไก่นะคะ
แล้วก็มี
มีผัก
พวก
ค่ะ
แครอท
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
วันนี้คุณยายจะทำอกไก่ม้วนลุยสวนให้ลูกกินนะคะ ราดด้วยซอสฉ่ำๆเลยค่ะวันนี้
ราดด้วยซอสด้วยเหรอ
ราดด้วยซอสฉ่ำๆเลยนะคะวันนี้ อกไก่เราจะพันด้วยผักแล้วก็จะมีซอส อะไรนะคุณยาย ขอโทษนะคะคุณยายจะเรียกไม่ค่อยถูกอยู่อย่างเดียวนะคะซอสเทริยากิใช่
อ๋อซอสเทริยากิ
เนี่ยค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะ
อ๋อวันนี้แม่ทำซอสเองเหมือนเดิมไหม
อันนี้วันนี้คุณยายใช้ซอสสำเร็จรูปนะคะ
ใช้แบบไหนอ่ะ
แต่ คุณยายทำ ซอสเองอ่ะท่านผู้ชมย้อนไปดูได้เลยนะคะมีอยู่เมนูหนึ่งคุณยายทำซอสเองนะคะวันนี้คุณยายก็จะเอาซอสสำเร็จรูปเพื่อจะเอามาดูว่าเขาจะอร่อยเหมือนกันไหมเวลาเราทำ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยค่ะวันนี้นี่ค่ะ
นี่ครับเกลือ
แล้วก็พริกไทยป่นนะคะถ้าใครไม่ชอบพริกไทยป่นก็ไม่ต้องใส่ทาเกลืออย่างเดียวนะคะนี่
อันนี้นี่กี่ช้อนโต๊ะ
อันนี้4ช้อนโต๊ะนะคะคุณยายเอาไว้นะคะแล้วก็จะมีแครอทซอยยาวๆอย่างนี้นะคะ2ชิ้นนะคะคุณยายก็จะหั่นเป็นชิ้นคุณยายก็จะซอยเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ข้าวโพดอ่อน2ฝักนะคะผ่าเป็นชิ้นเล็กๆแตงกวาซอยเหมือนกันนะคะ1ลูกแล้วนี่ต้นหอมของคุณยายนะคะ เราจะมา แล่อกไก่กันก่อนนะคะนี่
อกไก่เนี่ยครับ
อกไก่ของเราคุณยายก็จะแล่แบบบางๆนะคะ
อันนี้ใช้ข้างหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะอันนี้3ขีดนะคะข้างหนึ่งคุณยายก็จะเลาะบางทีมันจะมีกระดูกนิดหน่อยนะคะเนี่ย
ต้องเอาออกให้หมดไหม
ค่ะต้องเอาออกให้หมดค่ะ
ห่อ แล่กันแบบนี้เลยนะครับ
นี่เราจะแล่บางๆเลยนะคะ
วันนี้หมอนัดผมแล้วครับคุณผู้ชมผมน่าจะกลับมากินได้ละ คลิปหน้าคิดว่านะ กินยาฆ่าเชื้อเป็นอาทิตย์แล้วครับ นี่ โอ้โห
เดี๋ยววันนี้คุณยายจะเอาม้วนเดียวเลยนะคะใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแลกไก่ให้บางๆก่อนค่ะ
แล้วเราบอกเมนูคุณผู้ชมไปหรือยังเนี่ย
บอกแล้วค่ะ
ผมก็จำหน้าจำหลังผิดถูกแล้วครับตอนนี้
<laughs>
เนี่ยดูแร่แบบนี้นะครับคุณผู้ชม
แล่บางๆนะคะเพื่อไม่ให้เขาหนาเกินนี่ค่ะ
ดูวันนี้แบบแม่ละเมียดแร่มากเลยครับ เวลาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับแม่ทำดีๆเลยนะครับ <laughs> เน้นหน่อยใช่ไหมแม่
<laughs> ใช่ค่ะ เน้นสวยๆนะคะ
ได้เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ
แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ตรงข้างบนเขาจะหนาหน่อยเราก็ล่อออกอย่างนี้เลยนะคะแล่ออกอย่างนี้เลย นี่ค่ะ
ก็คืออย่าให้เขาหนาเกิน
ใช่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะทุบ
โอ้มีทุบด้วยครับ
ค่ะ นี่ลูกได้ที่ทุบมาให้นะคะทุบเพื่อให้เนื้อเขานิ่มเวลาเราม้วนหรือเวลาเราทานมันจะได้ อกไก่เราจะได้นิ่มๆนะคะท่านผู้ชม
นี่ซื้อมาเป็นปีแล้วนะครับคุณผู้ชม
<laughs> คุณยายก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
ส่วนมากพัตเตอร์แต่เอาไปเล่น
ค่ะ <laughs> เราก็จะได้อกไก่นิ่มๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาทาเกลือกันนะคะ
เพื่อให้มีรสชาติขึ้นมาหน่อยครับ
เกลือ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็แตะๆแล้วก็ทาแค่นั้นพอนะคะ
นี่เป็นพริกไทยก่อนนะครับคุณผู้ชม
ค่ะพริกไทยนะคะ มาเกลือนะคะ
บางๆนะครับคุณผู้ชม
บางๆนะคะ
ระวังหนักมือ
แค่นี้แหละค่ะ อันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาม้วนกันนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ก็ได้นะคะ เราจะเอาสัก2 อันนะคะวันนี้ นี่ค่ะ
อ๋อผักนี่ใส่เท่าไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วแต่เราเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมถ้ามีอะไรก็เอามาใส่ได้นะความจริงอ่ะ
ได้ค่ะได้หมดได้หมดนะคะ
ของแม่ก็ยังมีตอนนี้ก็4อย่างเนี่ยครับ
ค่ะ นี่นะคะ
แครอทข้าวโพดอ่อนแตงกวาแล้วก็ต้นหอมนะครับ
ค่ะ อันนี้อันนึงนะคะมาค่ะ
นี่ครับ ไก่ม้วนลุยสวนครับคุณผู้ชมเราต้องม้วนอย่างนี้เลยนะครับ
เราต้องคอยม้วนนะคะ
โอ้ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะเนาะแม่เนาะ
ค่ะชิ้นใหญ่ค่ะ นี้ เดี๋ยวคุณยายจะใช้ ฟอยล์ห่อแล้วเราก็ไปนึ่งก่อนนะคะเพื่อให้ไก่เราอยู่ตัวนะคะ
อ๋อไม่ต้องใช้อะไรมัดเลยใช้ฟอยล์เลย
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวคุณยายล้างมือก่อน
ต่อไปก็ฟอยล์ห่อเลยครับ
ชึบ เราก็จะห่อแบบนี้เลย
ม้วนๆลงอย่างเงี้ยนะครับ
ม้วนให้เขาแน่นๆนะคะเดี๋ยวเวลาเราเอาไปนึ่งเขาก็จะอยู่ตัวนะคะ นี่ค่ะ
ดูแม่แบบ กดเขาด้วยนะเนี่ยแม่กดด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะม้วนๆเข้าแบบนี้เลย นี่
เนี่ยก็จะได้เป็นทรงอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ฟอยล์ก็ดีเหมือนกันนะแม่
ใช่
มันอยู่ทรงของแท้แล้วก็
เดี๋ยว
ฟอยล์มันไม่แพงมาก
ใช่ค่ะ20 บาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายจะเอาไปนึ่งก่อนนะคะเพื่อให้เนื้อไก่กับ เนื้อไก่ของเราอยู่ทรงนี้นะคะคุณยายฟูวอร์มน้ำไว้แล้วนะคะวันนี้ ประมาณ20 นาทีนะคะ นี่
นึ่งไว้ก่อนครับ
นึ่งไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับผม
ค่ะคุณยายปิดไว้ก่อนนะคะ ทีนี้คุณยายวอร์มน้ำไว้ไฟอ่อนอยู่นะคะทีนี้เราก็จะเอาไฟปานกลาง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ20 นาที
ระหว่างรอ20 นาทีนี้นะครับคุณผู้ชมนี่มีอะไรมาอวด
นี่ค่ะ
น้ำเงี้ยวครับคุณผู้ชม
<laughs> น้ำเงี้ยว
หอมๆเลย
ค่ะลูกอยากกินกันนะคะวันนี้ได้ทำน้ำเงี้ยวด้วยนะคะนี่
แล้วทำไมไม่ทำพรุ่งนี้
<laughs> นี่ค่ะ มีดอกงิ้วด้วยนะคะ
แม่กุ้งอยากกินนะครับ
ค่ะ
<laughs> เสียดายเสียดาย
ลูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกหายแล้วก็จะ หมอสั่งให้กินได้แล้วเดี๋ยวไว้ทำให้ลูกกินใหม่นะคะนี่
วันนี้แหละหมอนัดครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนกลางวันผมน่าจะมาจัดได้เลย
ค่ะ หอมๆเลยนะคะอร่อยมากค่ะท่านผู้ชม
<laughs> น้ำเงี้ยวของแม่เนี่ยครับ คุณผู้ชม เป็นคลิปแรกของช่องเลยครับ
ใช่ค่ะ
ลองย้อนไปดูได้คลิปแรกของช่องอ่ะ
คลิปแรก ของปีแรกเลยนะคะแล้วก็ครั้งแรกเลยนะคะที่คุณยายทำคือทำเมนู
สมัยปี 66อ่ะ
ค่ะทำเมนูน้ำเงี้ยวค่ะ เมนูแรกเลยนะคะแล้วก็อร่อยมาก
อร่อย
ขนมจีน2 กิโลไม่พอกินนะคะท่านผู้ชมแน่คุณยายก็จะใส่กระดูกหมู
<laughs>
แล้วก็ตีนไก่เนี่ยแล้วก็หมูสับนะคะ ทำ
มากินข้าวบ้านผมครับ
ค่ะ
<laughs>
ถ้าท่านผู้ชมอยู่แถวนี้มาได้เลยนะคะ มากินได้เลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ 20 นาทีผ่านไปครับคุณผู้ชมฝนตกเหมือนเดิมมาดูกัน
นี่ค่ะ ฝนก็ตกนะคะ
บอกให้คุณผู้ชมมาดูกันนะครับ
นี่ค่ะมาดูกันเลยนะคะ
แต่ว่าสุกไม่สุกอ่ะ น่าจะสุกแล้วนะ
สุกค่ะ ค่ะสุกแล้วค่ะเพราะว่า
ตั้ง 20 นาทีแล้วครับ
มันอยู่ในฟอยล์แล้วมันก็อบอยู่แล้วนะคะ
แข็งๆละ
เดี๋ยวเราต้องเอามาจีอีกค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะคะ
ปิดแก๊สเลยครับ
นี่ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะคะ ว่าอกไก่เราจะเป็นแบบไหน <laughs> นี่ค่ะ
โอ้โห ร้อนนะแม่ตอนเนี้ย มาดูกันครับดูพร้อมๆกันครับคุณผู้ชม โอ้มีน้ำด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
น้ำไก่อะน้ำไก่น้ำผัก
น้ำไก่เขาออก
สุกครับสุก
นี่ค่ะว้าว นี่ค่ะ
โอ้
ไก่ของยายจะเป็นแบบนี้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงกระทะเลยนะคะนี่ ค่ะ
ไม่ อ๋อจี่เพื่อแบบ ให้สีสวยๆอย่างนี้เหรอแม่
ใช่ค่ะเราจะจี่ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อให้ไก่เราสีสวยนะคะ
เปิดแก๊สอีกรอบครับ
ช่วงนี้คุณยายจะเอาซอส เทริยากิใส่ไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อพอเขาแห้งๆปุ๊บก็จะได้กลิ่นเขาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเราเคลือบเราก็จะ เคี่ยวเข้าไปนิดหน่อยนี่ค่ะ ตรงนี้คุณยายจะมีน้ำเติมนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
กินกันเป็นชิ้นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะเราก็จะราดไปอย่างนี้เลยนะคะ
ราดซอสด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้น้ำซอสเขาเข้าไปข้างในนะคะ
ซอสเทริยากิแม่ใช้แบบไหนอ่ะ
แม่ใช้
เอาให้ดูหน่อย
แบบนี้ค่ะนี่ค่ะไม่ใช่ใช้แบบนี้นะคะนี่
อ๋อก็มีขายตามร้านทั่วไป
มาค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณยายจะเพิ่มน้ำนิดหน่อยนะคะ นี่ เพิ่มน้ำไป เราแล้วแต่เราชอบน้ำมากน้ำน้อยนะคะคุณยายก็จะเอาประมาณนี้เพราะว่า เรากะสัดส่วนเราเองได้เลยนะคะนี่
น้ำเล็กน้อยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวให้เขา
จีบ
แห้งก่อนนะคะแล้วให้เขาเหนียวเหนียวแล้วเราค่อยพอนะคะค่ะ เนี่ยคุณยายไปได้มานะคะยี่ห้อนี้
แม่ลองอ่านสิ
โอ้โห
<laughs> อ่านภาษาจีน
ซอส อ๋อให้คุณยายอ่านภาษาจีนไว้นะคะลูกอ่ะ
<laughs>
บางทีก็แย่ยายอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมอยู่กันสองคนนะคะ
อยู่สองคนในครัวเหงาครับ
ค่ะเหงา
แต่อย่าตีกันตายเอา <laughs> เนี่ยอยู่
<laughs> ชอบแกล้งนะคะ
ลูกหลานอยู่บ้านนะครับคุณผู้ชม ไม่ปล่อยให้แม่เหงานะครับ หาอะไรให้ทำเนี่ยออกมาถ่ายคอนเทนต์กันนี่แหละครับ
<laughs> ค่ะ มีความสุขไปนะคะวันวันหนึ่งนะคะ คุณยายเอาให้หมดซอส <laughs> จะได้ นี่ค่ะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ
เคี่ยวไปจนซอสเหนียวนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกลิ้งอกไก่ไปด้วยนะคะเพื่อให้น้ำซอสของเขาฉ่ำเข้าไปในเนื้อนะคะนี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็จี่มาเป็นเวลา5
ค่ะ
นาทีแล้วนะครับ
น้ำซอสแห้งแล้วนะคะคุณยายจะพอแล้วนะคะมาค่ะ
นี่จะได้แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะคุณยายปิดแก๊สนะคะ
5 นาที
ค่ะนี่น้ำซอสเราก็จะเหนียวเหนียวเดี๋ยวเราเอาไว้ราดข้างหน้านะคะ นี่ มาค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมผมจับเวลาให้จริงๆนะเนี่ย5 นาทีนะครับ
นี่ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะหั่นนะคะ
น้องถ้าไม่หั่นจะกินยังไงแล้วเนาะ <laughs>
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชม ต้อง
กินเป็นเคบัมเลยนะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมเวลาหั่นท่านผู้ชมก็เรื่อยๆแบบนี้นะคะถ้ากดลงไปอ่ะหน้าอกเขาจะแตกนะคะ
อ๋อข้างในก็สุกดีแล้วนะครับ
นี่ค่ะ
นี่ ได้แบบนี้ครับ ต้องเรื่อยๆนี่แหละครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมให้แม่รื้อทุกเมนูเลยครับผมอยากชิม
<laughs>
ฝนก็ตกไม่หยุดนะวันนี้
ค่ะ
วันหมอนัดเนี่ย มาดูจานแม่นะครับ จานใบตองมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม ใบตองนี่ หาข้างบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
ได้แล้วครับ เป็นเมนูแบบอกไก่ลีนๆเลยนะครับ
ค่ะนี่
ไม่เอาหนังด้วย
หนังคุณยายเอาออกหมดเลยนะคะ
เฮ้ยพออยู่กับใบตองแล้วมันสวยดีนะแม่
สวยค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชม มีผักข้างในแล้วนะครับ มีผักข้างนอกด้วยไว้แอม
นี่ค่ะ
นี่แล้วก็เดี๋ยวเราราดซอสเหรอแม่หรือว่ายังไง
ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาซอสราดนะคะ
ข้างในก็จะมีผักแบบนี้เลยนะครับ
มาค่ะ
ราดเป็นญี่ปุ่นเลยนะครับแม่ แต่แม่ทำเมนูหลายอย่างก็น่ากินนะครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยเลยครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไก่ม้วนลุยสวนซอสเทอริยากิสูตรของแม่ครับคุณผู้ชมน่ากินมากเลยครับผม
ค่ะมา
ปัดโถปัดโถ
คุณ ยายจะลงแล้วนะคะนี่
โอ้โหเดี๋ยวกลางวันแม่เหลือไว้ให้หน่อยดิ
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวยายจะเหลือไว้ให้นะคะ
<laughs> เผื่อหมอให้ผมกินได้นะครับ เป็นไง
อกไก่เรานุ่มนะคะเพราะเราทุบก่อนนะคะเราค่อยมาม้วนแล้วอกไก่ของเรามันบาง ก็ทำให้อกไก่นุ่มนะคะแล้วก็ ซอสของเราก็อร่อยมากค่ะ
นี่ครับ
นะคะผัก
แม่แล้วซอสแตกต่างจากของแม่ไหมถ้าเทียบกัน แม่คิดว่า
รส ของเขา ของเราก็ ออกเค็มๆหวานๆเหมือนกันนะคะ
คล้ายๆกันเหรอ
คล้ายๆกันแต่ซอสของเขาจริงๆอ่ะเขามันมีอะไรนะ ซอสอะไรของเขาอีกอย่างหนึ่งนะซอสของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเป็น
อืม
เหล้าหรือว่า น้ำอะไรนะ คุณยายเคยเห็นนะคะว่าเขาจะมีซอสอะไรของเขาอีกอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ของเราอ่ะใช้แค่ ซอส
โชยุ
โชยุกับ ซอสปรุงรสของเรานะคะ
อืม
กับน้ำนิดหน่อยแต่อันนี้ของเขาจะหอมไปอีกแบบหนึ่งแต่รสชาติจะเหมือนกันเลยนะคะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันค่ะจะออกหวานเค็มนิดๆนะคะ
อืม
แต่อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม เอามาใส่
เมนูแบบนี้นี่คนกินคลีนก็กินได้นะผมว่า
ได้เลยค่ะ
อืม
แล้วนี่ผักนะคะ ท่านผู้ชมมีผักอะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย ถ้าท่านผู้ชมชอบผักเยอะๆก็ถั่วงอกก็ได้อะไรก็ได้ใส่ลงไปแล้วก็ม้วนแบบนี้เลยค่ะ
อืม นี่ดูสีสันนะครับคุณผู้ชม
อร่อยมาก
น่ากินอยู่นะเนี่ย
จ้ะอร่อย
โอ้โหเสียดาย น่าเนี่ยเดี๋ยวอีกวันเดี๋ยวผมลงโต๊ะชิมด้วยเลยครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลูกไปหาหมอกลับมาก่อนเดี๋ยวจะทำให้ลูกกินใหม่นะคะ
<laughs> อืม แล้วช่วงนี้ก็แบบงานเยอะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อร่อยมากท่านผู้ชม
ลองไปทำกันดู
ค่ะอุ้ย
<laughs> นั่น
<laughs> ง่ายๆนะคะไม่ยากนะคะแล้วก็อร่อยด้วย
อืม
ถ้าใครหาซอสสำเร็จรูปได้ก็ซื้อมาทำได้เลยนะคะถ้าใครหาไม่ได้ก็ทำแบบที่ยายเคย ออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
อืม
นะคะ อร่อยมากค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้อกไก่ม้วนลุยสวนแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ย ค่ะ
และถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องขึ้นไปอีกนะครับทำเมนูดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับคุณผู้ชมกด Super Thanks ให้มาได้ครับผมเข้ากล้องหน่อย
ค่ะ <laughs>